เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าสาวไทยเราสู้สุดใจแบบเทหมดหน้าตักในการเจอกับทีมชาติตุรกีโค้ชออสมีการ rotation ผู้เล่นอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดก็มีการส่งน้องยูฟ่าดลพรลงมาเล่นร่วมกับธนชาสุขสดที่ฟอร์มดีมากในแมตช์ที่เราเจอกับเบลเยียมนะครับฟอร์มดีฟอร์มเด่นและก็ดูเหมือนจะเข้าขากันเป็นพิเศษสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้โค้ชออสกล้าตัดสินใจในเกมที่เราเจอกับตุรกีโดยตุรกีเองก็ไม่ได้ใช้ตัวหลักลงมาเล่นใน6คนแรกโดยเรามาไล่เลียงผู้เล่นตำแหน่งตัวจริงกันก่อนตัวเซตเนี่ยเป็นพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับตามด้วย middle block 2คนวิมลรัตนพันธ์คู่กับทัดดาวนึกแจ้งนะครับและก็มีตำแหน่งหัวเสาครับพิมพิชากกรำร่วมกับธนชาสุขสดรวมไปถึงตำแหน่งบีหลังเนี่ยก็เป็นน้องยูฟ่าดลพรนะครับโค้ชออสมาในรูปแบบหน้า 3 เลยกับการเล่นตั้งแต่เซตแรกและรูปเกมในเซตแรกนั้นยิ่งน่าเหลือเชื่อเข้าไปใหญ่นะครับเหมือนเริ่มต้นเกมมาเนี่ยสาวไทยเราเองก็ยังปรับตัวยังจูนกันไม่ติดเพราะว่าทั้งน้องยูฟ่าเอยธนัชชาเอยก็ประเดิมตัวจริงใหม่ทั้งคู่นะครับเหมือนจะยังปรับตัวกับการเซตของบอลพันไม่ได้หรือว่าจะมีอาการตื่นเต้นก็ไม่รู้ซึ่งเล่นยาวๆกันจนถึง5แต้มเนี่ยสาวไทยเรายังดูเหมือนจูนกันไม่ติดซึ่งก็เป็นตุรกีเองที่สามารถทำแต้มได้จับบล็อกของเราได้หรือว่าเขาเด็ดขาดกว่าเราแต่ว่าพอผ่าน5แต้มไปเนี่ยกลายเป็นว่าสาวไทยเราทุกคนครับเกม defense เริ่มมานะเริ่มเหนียวมากขึ้นเริ่มมีการ scout เริ่มมีการรับบอล defense แต่ละคนเนี่ยใจสู้มากคือมันก็เริ่มมาตั้งแต่จังหวะที่น้องยูฟ่าดลพรครับไล่ตามบอลไม่ยอมให้บอลตกพื้นและก็เป็นธนชาเนี่ยที่ตีลูกนั้นไปได้แต้มครับหลังจากนั้นโมเมนตัมของสาวไทยเรากลับฟื้นคืนมาทันทีแต่ละคนก็พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมแล้วครับก็มีการเสิร์ฟ ace ของน้องยูฟ่าหรือว่าการตีแรงๆของพิมพิชยานะครับยังโชว์ความโดดเด่นได้อยู่แล้วจังหวะฟาดแต่ละจังหวะเนี่ยโอ้โหฟาดใหญ่ฟาดเป้งๆทั้งนั้นโดยเกมนี้เนี่ยโค้ชออสก็สลับควีนบีมของเรามายืนหัวเสาฝั่งซ้ายนะครับคือหนีการ scout ของเกมบล็อกตุรกีเลยครับเพราะว่าหลายจังหวะเนี่ยตุรกีก็เริ่มบล็อกพิมพิชยาได้แต่พอสลับมาอยู่ฝั่งซ้ายปั๊บเอาธนชาไปยืนขวากลายเป็นว่ามันเปิดโล่งมากขึ้นและเราก็เล่นลูกสูตรได้มากขึ้นหลายครั้งที่เราจะเห็นเลยครับบอลทับ X ที่ทับ2ชั้นแล้วหลอกตุรกีเนี่ยโอ้โหล้มระเนระนาดนะครับแบบที่ว่าบล็อกไม่อยู่กับเนื้อกับตัวตามหัวเสาของเราไม่ทันเลยทีเดียวโดยที่เปอร์เซ็นต์การโจมตีของเราหลังจากผ่าน15แต้มแรกนะครับไทยเรามีเปอร์เซ็นต์สูงถึง 48% ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพิมพิชยาแหละครับที่โชว์ฟอร์มร้อนแดงโชว์ฟอร์มโดดเด่นและก็โชว์ความเด็ดขาดทำแต้มทิ้งห่างตุรกีไป 15-13 คะแนนเราขึ้นนำตุรกีในเซตแรกนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเหมือนทางฝั่งตุรกีเองเอาจริงนะครับส่งผู้เล่นตัวหลักลงมาทั้งบาลาดินเอยซาฮินเอยที่เป็นตัวหลักลงเล่นในเกมแรกซึ่งการออกสตาร์ทตัวจริงเนี่ยไม่ใช่ตัวหลักนะครับเป็นผู้เล่นเหมือนดาวรุ่งของพวกเขาแล้วพอตัวจริงลงมาเนี่ย speed เกมของตุรกีมันคนละเรื่องเลยตัวหลักตัวจริงของเขาเข้าขากันมากปรับแท็กติกกันอุตลุดเกมก็เร็วนะครับรวมถึงการตามบล็อกของเราเนี่ยเขาเริ่ม defense บอลของเราได้แล้วก็เริ่มตามบล็อกซ้ายขวาของเราได้และทำแต้มขึ้นนำเรา 20-18 ในเซตที่ 1 เป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับสาวเราก็ปรับนะเอา ณัฐนิชาเนี่ยลงมาเซตรวมถึงส่งวิมลรัตน์ลงมาเล่นบอลเร็วนะครับคือเราเอาผู้เล่นที่ยังไม่เคยเล่นมากเท่าไหร่ลงมาในเกมนี้เพื่อหนีการสเกลของตุรกีซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าสุดท้ายครับเอาอีกแล้วครับเรายืนระยะไม่ได้กับช่วงท้ายเกมช่วงท้ายเซตก็เลยเป็นเหตุผลซึ่งผมคิดว่ามันต้องปรับกันแบบด่วนๆเหมือนทีมชาติอื่นเนี่ยเขาจะเน้นช่วงนี้เป็นพิเศษนะแต่ว่าสาวเรายังไม่ได้เน้นหนักเท่าไหร่เรามีโอกาสชนะแต่ว่าก็เป็นฝ่ายแพ้กับตุรกีในเซตที่1นะครับโดนแซงไป 25-23 คะแนนปริมๆอีกแล้วนะครับปริมน้ำเยอะมากในเซตนี้เราแพ้เพียงแค่การบล็อกเท่านั้นนะครับที่เรามีบล็อก1ครั้งส่วนตุรกีมีบล็อก4ครั้งนอกนั้นเสมอกันหมดเลยนะครับทั้งการโจมตีและก็การเสิร์ฟเอสรวมถึงการทำแต้มจากความผิดพลาดเนี่ยเราเหนือกว่าตุรกีด้วยและในเซตที่2ครับเซตนี้โค้ชออสก็มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเปลี่ยนแปลงผู้เล่นอีกแล้วส่งชัชชนโมกศรีลงมาเล่นในเซตนี้นะครับร่วมกับอัชราพรร่วมกับวิมลรัตน์ร่วมกับพิมพิชยารวมถึงทัดดาวกับพรพรรณเกิดปราชญ์แต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยชัชชนก็ยังระแวงกับอาการบาดเจ็บตรงไหล่ขวาอยู่นะครับดูเหมือนยังตีไม่ได้ 100% จะเป็นการตีประคองมากกว่าซึ่งก็น่าเห็นใจเรื่องนี้เกี่ยวกับชัชชนด้วยนะครับถ้าเกิดเป็นการ defense การรับบอลเนี่ยสามารถทำได้แต่ถ้าเกิดเป็นการตีบอลแล้วตีไม่ 100% เนี่ยมันก็ไม่สามารถสร้างอันตรายให้กับตุรกีได้มากถึงแม้ว่าจะทำแต้มได้ก็ตามซึ่งในเซตนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับตุรกีเขามาดีมากนะสกัดบล็อกได้หมดเลยโดยเฉพาะการบล็อกหน้าเน็ตของพิมพิชาเนี่ยโอ้โหเขา scout มาพิเศษแล้วผู้เล่นของเราคนอื่นตีบอลแทบไม่ได้นะครับยังดีที่มีชัชชูออนครับบอล3เมตรกลางยังใช้งานได้อยู่ถึงแม้ว่าจะพันไหลนะและก็ตีวางๆ 90% 80% แต่ชัชโชนยังเอาตัวรอดได้กับบล็อกใหญ่3คนน่าทึ่งตรงนี้แหละครับทำแต้มให้กับเราไล่ตุรกีมา7-10 คะแนนซึ่งรูปเกมเราก็ยังประคองได้เยอะอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยยังตีไม่ผ่านบล็อกหน้าเน็ตของตุรกีจนถึงขั้นโค้ชออสแก้เกมครับขยับบีมเราไปตี3เมตรกลางมากขึ้นแล้วก็ทำได้นะการแก้เกมของโค้ชออสเนี่ยจะไม่ให้ผู้เล่นอยู่ในตำแหน่งนั้นเกินประมาณ3คะแนนนะครับพอทำแต้มได้1คะแนน2คะแนนปั๊บจะเปลี่ยนทันทีไม่อย่างนั้นตุรกีเขาจับเราเหมือนกันถ้าเกิดใครได้ดูนะแต้มที่15ของตุรกีนะครับก่อนหน้านี้ควีนบีมของเราเนี่ยตี3เมตรกลางลงแบบโอ้โหสวยงาม2แต้มติดแต่ว่าหลังจากนั้นพอแต้มที่3ครับบีมจะตีตุรกีมาเลยครับยืนไปกระแพง3คนสุดท้ายเราตีไปติดบล็อกและนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมโค้ชออสเนี่ยถึงสลับผู้เล่นให้ตีไม่เกิน3แต้มในแต่ละตำแหน่งโดยเซตที่2นี้แต้มค่อนข้างห่างนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าโมเมนตัมของเราเนี่ยมันไม่ได้แล้วโดยเฉพาะช่วงท้ายเกมครับโซนของเราเริ่มแตกเยอะจริงๆไม่ว่าจะเป็นเกม defense ที่เราแห่กันไป2คน3คนแล้ว พองัดบอลขึ้นมาได้เนี่ยกลายเป็นช่องว่างมันเยอะแล้วทำให้ตุรกีเขาเล่นง่ายก็น่าเห็นใจสาวไทยเราเหมือนกันนะครับเจองานหนักพบกับตุรกีถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีวากัสไม่มีคาราครุสหรือว่าไม่มีบอลเร็วอย่างเซรากุนด้าเนี่ยแต่ก็ยังป่วนเราได้เยอะส่วนเราเองคนที่มีทีเด็ดทีขาดนั้นก็คงหนีไม่พ้นพิมพิชยาแหละครับทีเด็ดสูงมากวันนี้ตีได้แต้มอยู่คนเดียวและในเซตที่2สุดท้ายครับเราก็กลายเป็นว่าแพ้ให้กับตุรกีแบบขาดลอยเลยนะครับเซตนี้ 25-14 คะแนนซึ่งสถิติเหตุผลที่เราแพ้ก็แพ้ทั้งเรื่องของการโจมตีแพ้ทั้งเรื่องของการบล็อกในเซตที่2นี้ตุรกียิ่งแล้วใหญ่ครับบล็อกเราไป8แต้มเราบล็อกได้เพียงแค่1แต้มเหมือนเดิมโอ้โหก็เป็นเรื่องราวที่แก้ไม่หายจริงๆนะครับกับเกณฑ์การบล็อกหน้าเน็ตส่วนในเซตที่3ครับกลายเป็นความมั่นใจของสาวไทยเรานั้นเริ่มหายเหมือนกันแล้วเหมือนเราพะวงกับเกมรับมากเกินไปนะครับเกมรุกก็เลยมีความหลากหลายที่หายไปด้วยสังเกตได้ชัดเลยครับกับเกมรุกสาวไทยเราเนี่ยก่อนหน้านี้ในเซตแรกนะเรามีความหลากหลายเยอะมากไม่ว่าจะเป็นบอลทับ X บอลหัวเสาบอล3เมตรกลางหรือว่าบอลเร็วเรามาหมดในเซตนั้นนะครับแต่ว่าเซตที่3พอโดนตุรกีเสิร์ฟหนักเข้าตุรกีตบหนักเข้าหลายแต้มติดต่อกันกลายเป็นว่าเราเองก็ต้องมาห่วงเรื่องของเกมรับนะครับแล้วเกมรุกเนี่ยก็ดูเหมือนจะยังไม่เด็ดขาดพอในเซตนี้ตุรกีออกนำเราไปก่อนถึง5-2 คะแนนแต่ด้วยความตั้งใจด้วยความที่เล่นทุ่มเทแบบเทหมดหน้าตักนะครับสาวไทยเราก็ยังไล่ตีเสมอตุรกีได้13-13 คะแนนซึ่งเป็นการไล่ตีเสมอแบบทุลักทุเลเพราะอะไรเพราะว่าการเล่นกับตุรกีครับเราบอลแรกก็ไม่เข้าเท่าไหร่นะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการตีบอลแก้แล้วจังหวะการ defense บอลของเราเนี่ยหลายครั้งมันก็ดูเหมือนต้องวิ่งไล่บอลกันเหนื่อยเพราะกว่าบอลจะนิ่งแต่ละครั้งมาให้กับธนัชชาเซตมาให้กับพรพรรณเซตเนี่ยมันยากมากในการเจอกับตุรกีเกมนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราเสียเปรียบถึง2เรื่องด้วยกันเจอตุรกีเนี่ยเป็นของแสลงอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นทีมที่ตัวใหญ่ตัวสูงโซนยุโรปสไตล์ยุโรปแต่ว่ามีความคล่องแคล่วมีความคล่องตัวและก็มีความเร็วโดยระบบของสาวไทยเราที่จะเล่นกับตุรกีครับก็เป็นระบบหลากหลายนะแต่มันก็ต้องเหนื่อยคูณ2เพราะตุรกีเขาก็เร็วเหมือนกันโดยเฉพาะบอลเร็วของเขาเนี่ยโจมตีเราทุกทิศทุกทางหมายเลข15ของตุรกีครับตีบอลแต่ละครั้งเนี่ยโดดเด่นแบบโอ้โหเรารับไม่ได้เลยเพราะเขายกบอลสูงซึ่งเป็น middle block ที่ทำแต้มได้สูงสุดในแมตช์ที่เจอกับฝรั่งเศสด้วยก็แผลงฤทธิ์ในการเจอกับไทยเราจนได้ถึงแม้ว่าเราจะพยายามครับแต่ก็ยังแพ้ความหนักแพ้ความสูงกว่าก็ต้องยอมรับจริงๆว่าตุรกีเขาเตรียมทีมมาดีไม่ว่าจะเป็นดาวรุ่งไม่ว่าจะเป็นตัวหลักที่ผสมผสานกันมาแล้วลงตัวครับส่วนสาวไทยเราเป็นอีกหนึ่งเกมก่อนหน้านี้เราเจอทั้งโปแลนด์เราเจอทั้งเบลเยียมเราสู้ได้นะแต่ว่าพอมาเจอตุรกีเหมือนเกมมันขาดไปเลยนะครับเราตีได้แต้มหนึ่งแต่ว่าเบลเยียมมาตีได้3แต้มมันก็ตามไม่ทันมันก็เหนื่อยเพิ่ม2เท่าถึงแม้ว่าหลายจังหวะเราจะสามารถทำแต้มโดยสวยได้เนี่ยแต่มันก็ไม่พอนะครับแต้มเราเหมือนไม่เด็ดขาดกันเองทางลูกเสิร์ฟเราก็กินตุรกีไม่ได้ ทั้งการ defense เราก็ยัง defense ลูกตบของตุรกีไม่ได้เหมือนกันนะครับตบหนักมากแล้วองศาในการตีเนี่ยคือตีบอลเอียงแบบโอ้โหเอียงแบบบอลจะมุดดินอยู่แล้วนะครับ <laughs> เราก็รับไม่ได้ตามชะตากรรมเลยยอมรับเลยว่าวันนี้เราสู้ตุรกีไม่ได้ไม่เหมือนกับเซตแรกนะครับถ้าเราเล่นแบบเซตแรกนะเซต2เซต3ยังมีโอกาสที่จะพอได้เซตบ้างแต่เขาก็มา scout พิมพิชยาเหมือนกันตี3ครั้งถึงจะได้แต้มเนี่ยผู้เล่นร่างกายมันก็อ่อนล้านะครับซึ่งในเซตที่3สาวไทยเราก็แพ้ตุรกีไปสรุปรวมทั้งหมดครับสาวไทยเราแพ้ตุรกีไป3-0เซตผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดของไทยเรานั้นก็หนีไม่พ้นพิมพิชยาก๊กรัมนะครับที่กดแต้มแบบจุกๆส่วนอันดับ2ครับเป็นน้องยูฟ่าดลพรนะที่งัดความโดดเด่นขึ้นมาและก็มีวิมลรัตนพันธ์ที่โดดเด่นออกมาเช่นเดียวกันซึ่งเกมต่อไปเราจะไปโคจรเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสที่เพิ่งเอาชนะเบลเยียมมาได้ด้วยงานนี้ไม่เหมือนกับปีที่แล้วแน่นอนครับก้างชิ้นโตทุกทีมยิ่งฝรั่งเศสเขาก็มีฟอร์มการเล่นที่ดุดันขึ้นด้วยยังไงก็อย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับสาวไทยเรากันทุกคนด้วยหลังจากนี้ก็จะพัก1วันแล้วก็จะกลับมาแข่งขันกันต่อร่วมเชียร์สาวไทยไปด้วยกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย